สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่กว้างมากค่ะทุกท่าน ราคา 1,300,000 บาท ราคานี้ยกแปลงกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านโมเดิร์นขนาด 2 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา อยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ สามารถปลูกเป็นที่พักอาศัยหลังวัยเกษียณ เหมาะสำหรับการทำเกษตร ทำสวน ทำไร่ ปลูกต้นไม้ หรือท่านใดจะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตก็โอเคนะคะทุกท่าน ที่ดินปัจจุบันที่ดินพร้อมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ หลังนี้คลิปนี้เลยนะคะ ในพื้นที่ปลูกกล้วยล้อมรั้วคาวบอย มีทางสาธารณประโยชน์ เข้าออกได้ค่ะ อยู่ใกล้วัดถ้ำสาริกา อยู่ในเขตของชุมชน มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา ที่ดินสวยบรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาตินะคะ ในแปลงของที่ดินมีบ่อน้ำด้วยนะคะทุกท่าน มีบ่อน้ำ1ลูกค่ะ สนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 2 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวา ราคายกแปลง 1,300,000 บาท ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันได้ค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ